สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะเออยู่ในตัวเมืองกันตังแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะพามาทานอาหารร้านอาหารที่เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของเมืองกันตังมาแล้วต้องมาทานที่นี่ เป็นราดหน้าล่อคุ้งค่ะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับท่าเรือกันตังเลยนะคะ ตรงนี้เลย ร้านก็อยู่ตรงข้างหลังเองเนี่ยค่ะ คนแน่นมากเลย ได้ที่นั่งแล้วค่ะ อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ติดกับครัวเลย คนเยอะมากเลยนะคะ ร้านล่อคุ้งนี่ ร้านปิดทุกวันพุธนะ เนี่ยดูนะ มาวันพุธไม่ได้กินนะ ร้านปิดนะ ร้านเอได้เอนั่งข้างหน้าเลย เดี๋ยวรอสั่งราดหน้ามา มาแล้วค่ะ ของเอจะเป็นเส้นใหญ่ราดหน้าซุปเปอร์พิเศษนะคะ ราดหน้าทะเล บอกว่าเนี่ยราดหน้าทะเลนะดูนี่ก่อนเลยเลยมาดูใกล้ๆก่อนเลย นี่ ทะเลแค่ไหนนะ ดูนะ นี่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นหอยมั้ง <laughs> หอยนะ ลูกชิ้นปลา แต่ชอบใจกุ้งอ่ะ ปูก็เนื้อเนื้อปูน่ะ เนื้อปูแน่นมากเลยอ่ะ คุณคุณดูกุ้งเขาก่อนเนี่ย กุ้งเนี่ย ใหญ่กว่าปากเองนะเนี่ย เนี่ยอ่ะ เนี่ยดูดิ พลาดไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย ได้ดูน้ำนะ เส้นหอมกระทะ เป็นสูตร สูตรของ น้ำจีนโบราณเลยว่าเจ้าของร้านเดิมเนี่ยคุณพ่อรุ่นพ่อนะคะเข้ามาจากเมืองจีนเลยนะ เดิมเป็นร้านขายของชำก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น มีมีฝีมือทางอาหารก็มาเปลี่ยนไปเป็นเชฟร้านอาหารจีนนะคะ แล้วก็ พวกของทะเลสดๆก็แถวนี้แหละ ขึ้นจากท่าเรือแถวนี้เลยไม่ต้องไปไกลเลย เพราะฉะนั้นวัตถุดิบก็เป็นวัตถุดิบสดใหม่นะคะ อืม ห้ามพลาด ที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กะจะฝากไว้ใต้คลิปนะหืมติด ฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะ มาทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ เต็มปาก